เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องราวพุทธประวัติที่เราได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่า วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องตามปกติครับ แต่เราจะมาสวมบทบาทเป็นเหมือนนักสืบประวัติศาสตร์ เพื่อเจาะลึกลงไปในพระไตรปิฎก ลองท้าทายเรื่องเล่าตามความเชื่อแบบเดิมๆ แล้วก็พยายามค้นหาความจริงที่อาจจะแตกต่างไปจากที่เราเคยเข้าใจกันมาเลยก็ได้ครับ
เอาละครับ นี่คือประเด็นที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ตั้งแต่เรื่องภาพลักษณ์สองด้านของพระพุทธเจ้า คำทำนายที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสถานะของสตรี การต่อสู้เพื่อกำหนดทิศทางของศาสนาในยุคแรกเริ่ม ไปจนถึงวิธีการถอดรหัสพระคัมภีร์ และสุดท้ายเราจะมาจบกันที่คำถามสำคัญ ระหว่างสัจธรรมกับประเพณีครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ปริศนาแรกกันเลย นั่นก็คือภาพลักษณ์สองด้านของพระพุทธเจ้า คือในมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยได้นำเสนอภาพของพระองค์ไว้สองแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสืบค้นทั้งหมดในวันนี้
ภาพแรกที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ คือภาพของมหาบุรุษ ผู้ทรงอภินิหาร อย่างในเหตุการณ์พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่บอกว่าไฟไม่ยอมลุกไหม้ รอจนกระทั่งพระมหากัสสปะ เดินทางมาถึง แล้วถวายบังคม ไฟถึงได้ลุกขึ้นมาเอง นี่คือภาพที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เราได้ยินกันมาตลอด
ทีนี้ลองมาดูตารางนี้กันนะครับ เมื่อเราเอาภาพลักษณ์นั้นมาเทียบกับอีกบุคลิกหนึ่งที่ปรากฏในพระสูตรเดียวกันนี่แหละ จะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลย ด้านซ้ายคือผู้ทรงอิทธิฤทธิ์หายตัวข้ามแม่น้ำได้ มองเห็นเทพยดา แต่พอเรามองไปทางขวา กลับเป็นภาพของชายชรา ที่ปรินิพพานด้วยอาการประชวรมีอาการปวดหลังเรื้อรัง แล้วที่สำคัญ หลักฐานทางโบราณคดีก็ชี้ว่า ท่านประสูติแบบคนธรรมดาทั่วไป นี่แหละครับ คือแก่นของปริศนา ที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เรื่องราวไหนคือประวัติศาสตร์ และเรื่องราวไหนคือตำนานที่ถูกเสริมแต่งขึ้นมาภายหลัง
และจากปริศนานี้เองครับ เราจะไปดูกรณีศึกษาแรกกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญ และก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องราวการบวชของภิกษุณีครับ
นี่คือพุทธพยากรณ์ที่ โอ้โห ต้องบอกว่ามันสั่นสะเทือนวงการศาสนามานานหลายศตวรรษเลยนะครับ มีการระบุไว้ว่าถ้าสตรีไม่ได้รับอนุญาตให้ออกบวชเนี่ย พระสัทธรรมจะตั้งมั่นอยู่ได้ถึง 1,000 ปี แต่พออนุญาตปั๊บ อายุของพระศาสนากลับสั้นลงเหลือแค่ 500 ปีเท่านั้น แล้วที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นอีกนะครับคำทำนายนี้เนี่ยยังเปรียบเทียบการมีอยู่ของภิกษุณีสงฆ์ว่าเหมือนกับหนอนขยอกในนาข้าว หรือเพลี้ยในไร่อ้อย ซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ในแง่ลบแบบสุดๆเลย แล้วก็ถูกใช้เป็นเหตุผลในการจำกัดบทบาทของผู้หญิงในพระศาสนามาอย่างยาวนานด้วย
แต่ว่าในงานวิเคราะห์ชิ้นนี้มีการตีความใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เขาแย้งว่ากฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเป็นพิเศษสำหรับภิกษุณี หรือที่เราเรียกว่าครุธรรม 8 ประการเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เครื่องมือเพื่อปกป้องพระศาสนาก็ได้ แต่เปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำที่สร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้น้ำไหลไปหล่อเลี้ยงนาข้าวสวนที่ถูกมองว่ามีปัญหา พูดง่ายๆก็คือ มันอาจจะเป็นกลไกที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ภิกษุณีสงฆ์ค่อย ๆ หายไปอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูบริบทสังคมในยุคนั้นกันก่อนครับ ในคัมภีร์มานวธรรมศาสตร์ หรือกฎหมายของพระมนู ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันในยุคนั้น ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า สตรีไม่มีสิทธิ์ใด ๆ ในส่วนบุคคลเลยตลอดชีวิต ตอนเด็กก็ต้องอยู่ใต้อำนาจพ่อ โตมาก็ต้องเชื่อฟังสามี พอสามีตายก็ต้องไปอยู่ใต้อำนาจของลูกชาย จะเห็นเลยว่าแนวคิดเรื่องการบวชที่ให้อิสระกับผู้หญิงเนี่ย มันขัดแย้งกับค่านิยมของสังคมพราหมณ์ในตอนนั้นแบบรุนแรงมากๆ
จากแรงกดดันทางสังคมนี่เองครับ มันก็นำเราไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ นั่นคือการต่อสู้เพื่อกำหนดอนาคตของพุทธศาสนา หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ในการทำปฐมสังคายนา หรือการรวบรวมคำสอนเป็นครั้งแรกนั่นเอง
ก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ประทานพุทธานุญาตครั้งสุดท้ายไว้ว่า ดูก่อนอานนท์เมื่อเราล่วงไปแล้ว สงฆ์จำนงอยู่ จะถอนสิกขาบทเล็กน้อยเสียบ้างก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันคือการมอบอำนาจให้คณะสงฆ์สามารถปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์เล็กๆ น้อยๆ ให้เข้ากับยุคสมัยได้ คือมีความยืดหยุ่นนั่นเองครับ
แต่ว่าในการทำปฐมสังคายนา พระมหากัสสปะซึ่งเป็นประธานในที่ประชุม กลับเสนอญัตติที่เรียกว่าสวนทางกับพุทธประสงค์อย่างสิ้นเชิงเลย โดยท่านกล่าวว่า สงฆ์ไม่พึงบัญญัติสิ่งที่มิได้บัญญัติจากไม่ถอนสิ่งที่ได้บัญญัติไว้แล้ว
จุดนี้แหละครับที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือการเปลี่ยนเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าจากความยืดหยุ่นไปเป็นความตายตัว จากการไว้วางใจในชุมชน ไปสู่การควบคุมโดยสถาบัน และจากการปรับตัวตามกาลเวลา ไปสู่การรักษากฎเดิมไว้อย่างเคร่งครัด ซึ่งมันเป็นการพลิกโฉมหน้าพระพุทธศาสนาไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ
และภาพนี้มันก็ฉายให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า วิสัยทัศน์ของใครกันแน่ที่เป็นผู้กำหนดทิศทางของพุทธศาสนาตลอด 2,500 ปีก่อมา ระหว่างความยืดหยุ่นของพระศาสดา หรือความเคร่งครัดของพระมหาสาวก มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วข้อสรุปที่น่าทึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ได้มาจากการคาดเดาสุ่มๆ ใช่ไหม ใช่ครับ มันมาจากกระบวนการวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนมาก แล้วเขาทำกันยังไง เรามาถอดรหัสวิธีการนั้นกันดีกว่าครับ
วิธีการนี้มี 4 ขั้นตอนหลักๆ เลยครับ ขั้นแรกคือการแยกตำนานออกจากประวัติศาสตร์จริง ๆ เหมือนที่เราเห็นในเรื่องบุคลิกสองด้านของพระพุทธเจ้า ขั้นที่ 2 คือการวิเคราะห์บริบททางสังคมและวัฒนธรรมในยุคนั้น อย่างเรื่องกฎหมายของพระมนู ขั้นที่ 3 คือการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างพระสูตรต่างๆ และสุดท้ายคือการใช้หลักเหตุผลในการตรวจสอบ ไม่ใช่ว่าอ่านอะไรแล้วเชื่อเลย แต่ตั้งคำถามและหาหลักฐานมาสนับสนุนครับ
หัวใจของวิธีการนี้ก็คืออย่างนี้ครับ คือการมองว่าพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คัมภีร์ทางศาสนาอย่างเดียว แต่มันยังเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ ที่บันทึกค่านิยมของสังคม การต่อสู้เชิงอำนาจ หรือแม้แต่อคติของผู้คนในยุคนั้นเอาไว้ด้วย การอ่านผ่านมุมมองนี้จึงช่วยให้เราเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นมากเลยครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับคำถามสำคัญที่ว่า แล้วการสืบค้นแบบนี้มันสำคัญยังไง มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความจริงและประเพณีความเชื่อที่เรายึดถือกันมา
ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนเลยนะครับว่า การวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะโจมตีความเชื่อเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นการเชื้อเชิญให้เราลองมองความเชื่อในมุมใหม่ เพื่อลองแยกแยะระหว่างประเพณีทางวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมา กับการแสวงหาสัจธรรมเชิงประวัติศาสตร์ ที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น
มีคำกล่าวที่ทรงพลังมาก ๆ ในงานวิจัยชิ้นนี้ครับ เขาบอกว่า ความเชื่อทางจารีตจำเป็นต้องแยกจากการแสวงหาความจริงเสมอ เพราะความจริงคือความจริง ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับความเชื่อ นี่คือหัวใจสำคัญที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยรับรู้มา แล้วก็เปิดใจให้กว้างต่อความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า การที่เราพยายามค้นหาความจริงทางประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อเนี่ย มันเป็นการบั่นทอนคุณค่าของศาสนาหรือเปล่า หรือว่าแท้จริงแล้ว มันคือการนิยามการค้นหาสิ่งที่เป็นแก่นแท้และสำคัญที่สุดในความเชื่อนั้น ขึ้นมาใหม่กันแน่